นาหวาน
คือคือของแกจะทำแบบนี้ก็คือว่า หว่านข้าว
นา นานาหวาน
แกหว่านข้าวปีนี้เนาะสมมติว่าปีหน้าปั๊บถึงเดือนวันที่หนึ่งมกราแกจะไถกบตอซัง พอไถกบตอซังเสร็จปั๊บก็ แกจะไม่ไถอีก ผลมา ข้าวก็จะงอกเอาข้าวตัวนั้นได้เลย
งอกเลย
ทำอย่างนี้อยู่สามปีถึงบานใหม่
ครับ
ก็ได้ทำไมไม่ไว้ถึงปีที่สี่ที่ห้า
ไปใส่นาตะพง ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ของแต่ละปีเข้าใจไหมยกมือ
คือกลัวข้าวมันผสม
อ่ะ
ข้ามพันธุ์
ก็นี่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 แหละปีที่สามนี่ปี ปีปีต่อไปนางนางเริ่มถ่ายว่าอันนี้ด้วย
ไม่